เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดโชว์ฝีมือจับกลุ่มโจรงัดแงะก่อเหตุมาแล้วสามคดี บรรยากาศที่ท่ารถขนส่งผู้โดยสารต่างเต็มไปด้วยผู้คนเดินทางกลับเข้าทำงาน แม่ทัพภาคที่สามตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยเมียนมาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดโชว์ฝีมือจับผู้ต้องหาก่อคดีงัดแงะสามคดีและนำไปทำแผนรับคำสารภาพค่ะพันตำรวจเอกจำแลงสุดใจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดออกเข้มงวดและจัดชุดเฝ้าระวังช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนตลอดจนป้องปรามการก่ออาชญากรรมและการโจรกรรมทรัพย์สินบ้านเรือนของประชาชนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจนสามารถจับกุมหนึ่งในสมาชิกแก๊งงัดแงะที่ตระเวนก่อเหตุยกเค้าขโมยทรัพย์สินสถานที่ราชการและบ้านเรือนของประชาชนทราบชื่อคือนายตอดิหรือเดอายุ สิบเก้า ปีสัญชาติเมียนมาทั้งนี้พันตำรวจโทชนะชัยเสรีพงศ์รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้ร่วมนำตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังก่อเหตุมาถึงสามคดีโดยได้รักทรัพย์เป็นจำนวนมากซึ่งผู้ต้องหาได้ก่อเหตุบุกงัดศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ เก้าจุดสาม อำเภอแม่สอดได้จอคอมพิวเตอร์จำนวนสามเครื่องโน้ตบุ๊กจำนวนหนึ่งเครื่องและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องอีกจุดหนึ่งได้บุกงัดแงะร้านสถานบันเทิงบริเวณถนนอินทรคีรีได้ iPad จำนวนสองเครื่อง iPod จำนวนหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องกีตาร์ไฟฟ้าจำนวนหนึ่งตัวรถจักรยานเสือภูเขาจำนวนสองคันและเงินสดจำนวน เจ็ดพัน บาท ส่วนคดีสุดท้ายร่วมกันก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน โครงการหมู่บ้านในฝันบ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสองห้า ซอยร่วมแรงตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดโดยได้ทรัพย์สินไปหลายรายการทั้งปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอก คอมพิวเตอร์พกพาจำนวนสองเครื่อง กล้องถ่ายรูปยี่ห้อนิคอน รุ่น หกสิบ ดี พร้อมเลนส์ขนาดต่างๆ นาฬิกาข้อมือจำนวนห้าเรือน เครื่องเล่น ดี วี ดี จำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องแปลงสัญญาณเสียงจำนวนหนึ่งตัว และพระเครื่องจำนวนสิบองค์ ทั้งนี้ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้นำทรัพย์สินทั้งหมดไปจำหน่ายบางส่วนแล้ว และนำไปแลกยาเสพติดเพื่อนำมาเสพ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ดำเนินการติดตามผู้ร่วมขบวนการต่อไป
โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วค่ะ จัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมและเดินไกลของลูกเสือเนตรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเปิดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมและเดินไกลของลูกเสือเนตรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายปรีชาฝายคำตารองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายหน้าที่ให้นายประภาสอิ่มคำ นำคณะครูและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า สามร้อย คนโดยกองลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วได้กำหนดจัดกิจกรรมตามโครงการเข้าค่ายพักแรมและเดินไกลของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เนตรนารีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสามโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยในการสังเกตจดจำเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาและพึ่งตนเองได้เพื่อให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตมีระเบียบวินัยเห็นอกเห็นใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นเพื่อให้รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีเพื่อให้รู้จักเสียสละและเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะฝึกการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเพื่อให้นักเรียนสามารถนำประสบการณ์จากการเข้าค่ายพักแรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แรมในครั้งนี้
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยวจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและประชุมประจำเดือนค่ะ
ที่ทำการชุมชนตาลเดี่ยวเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยนายสุนทรอินหลวงประธานชุมชนตาลเดี่ยวได้นำสมาชิกผู้สูงอายุร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยในกิจกรรมในช่วงเช้า ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด จากนั้นร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ และร่วมกิจกรรมพบปะสังสรรค์ กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
จังหวัดตากค่ะจัดการประชุมคณะทำงานสานสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง Sister City จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประธานร่วมกับนายสีตูเซง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี เปิดการประชุมคณะทำงานเสริมสร้างความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง Sister City ระหว่างจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี โดยนำคณะทำงานของทั้งสองฝ่าย ร่วมหารือทุกภาคส่วน ในการกำหนดแนวทางการทำงาน และการจัดกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย การจัดการแข่งขันกีฬานันทนาการส่งเสริมความสัมพันธ์ชายแดนไทยเมียนมา ข้อมูลช่องทางในการติดต่อประสานงานระหว่างจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี การใช้สิทธิประโยชน์ทางการค้า ภายใต้ข้อตกลงด้วยการใช้อัตราภาษีศุลกากรพิเศษที่เท่ากันหรือ ซี อี พี ที สำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียน การจัดงานโอท็อปสานสัมพันธ์สองแผ่นดิน ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ จังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา กิจกรรมสร้างความเข้มแข็งประชารัฐ สร้างเจ้าสัวน้อย เอส เอ็ม อี การศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดเมียวดี และเขตการค้าเมียวดีของคณะผู้ประกอบการไทย ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งการจัดกิจกรรม เก้า วันหรรษาพาสนุกแบบสุดๆ ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังหารือเพิ่มเติมในประเด็นการขยายเวลาปิดด่านจาก ยี่สิบ นาฬิกาเป็น ยี่สิบสี่ นาฬิกาเวลาไทย เพื่อขยายเวลาในการจำหน่ายและเลือกซื้อสินค้า รายงานการประชุมร่วมระหว่างผู้ประกอบการร้านค้าทองคำ จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี ความพึงพอใจในแนวทางการปฏิบัตินำทองคำเข้าออกนอกประเทศไทย แนวทางการพิจารณาอนุญาตจัดกิจกรรมต่างๆในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี แนวทางการเตรียมความพร้อมเพื่อการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขชายแดนไทยและเมียนมาอย่างไรก็ตามการประชุมของคณะทำงานจะเป็นกลไกการหารือที่สำคัญในการกำหนดทิศทางดำเนินความสัมพันธ์และความร่วมมือของทั้งสองประเทศต่อไป หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมทั้งสองฝ่ายได้ร่วมรับประทานอาหารและกัด
แม่ทัพภาคที่สามค่ะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนบ้านวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ
ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวาเล่บ้านวาเล่เหนือตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก พลโทสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามตรวจเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวาเล่ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากโดยมีพันโทวัฒนารอดแสวงผบ.บก.ควบคุมชกรสี่เป็นผู้กล่าวรายงานและกล่าวต้อนรับโดยมีนายชัฒนาเทียนขาวนายอำเภอพบพระพร้อมทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมต้อนรับกว่าสามร้อยคนโดยในครั้งนี้พลโทสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามได้มอบสิ่งของให้แก่ศูนย์การเรียนรู้ประกอบด้วยเครื่องอัดสุญญากาศพันกล้วยหอมเครื่องสีข้าวผ้าห่มจำนวนหนึ่งร้อยผืนและมอบเครื่องสีข้าวให้แก่บ้านวาเล่ใหม่ประเทศเมียนมาโดยได้มีการเยี่ยมชมการเลี้ยงหมูหลุมการทำปุ๋ยหมักเรือนเพาะชำแปลงเกษตรปลอดสารพิษการเลี้ยงกบในวงบ่อการเลี้ยงปลาในวงบ่อและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของศูนย์โดยมีแพทย์ทหารเคลื่อนที่บริการรักษาให้แก่ประชาชนและมีการตัดผมฟรีอีกด้วย
บรรยากาศที่ท่ารถขนส่งผู้โดยสารต่างเต็มไปด้วยประชาชนที่เริ่มเดินทางกลับไปทำงานกันแล้วค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานเดินรถขนส่งผู้โดยสารแม่สอดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดต่างเต็มไปด้วยผู้คนที่เริ่มเดินทางกลับเข้าทำงานในสถานประกอบการต่างจังหวัดและนักเรียนนักศึกษาที่จะเดินทางกลับไปยังสถานศึกษาเพื่อศึกษาต่อหลังจากวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทางด้านบริษัทขนส่งเดินรถจำกัดสาขาแม่สอดโดยนายจีรวัฒน์ธนันเรืองกิจหัวหน้าสถานีขนส่งเดินรถ เก้าเก้า แม่สอดได้กล่าวถึงการจัดเตรียมเพิ่มเที่ยวรถในการรับส่งผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับเข้าทำงานหลังช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ว่าการให้บริการรับส่งผู้โดยสารตามปกติแล้วจะมีรถให้บริการประมาณ เก้าถึงสิบ เที่ยวแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันทางสถานีได้ทำการปรับเพิ่มรถขนส่งผู้โดยสารอีกประมาณ แปดถึงสิบ เที่ยวรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบแปดถึงยี่สิบ เที่ยวโดยพนักงานขับรถโดยสารจะตีรถเปล่าจากกรุงเทพมหานครเพื่อมารับผู้โดยสารจากอำเภอแม่สอดส่วนทางด้านบริษัทเดินรถเชิดชัยทัวร์และบริษัทเดินรถทันจิตก็จะมีการเพิ่มเที่ยวการเดินรถอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด เที่ยวเพื่อรองรับผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับไปทำงานโดยผู้โดยสารสามารถจองตั๋วได้ล่วงหน้าถึง สามสิบ วัน
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ